คนปากน้ำเขากินอะไรตอนดึก แล้วมึงก็จะ ไม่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 อยากรู้
ไม่อยาก
ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้
มึง มึงทำตัวธรรมชาติดิวะไอ้เหี้ยโอเคโอเคโอเค
ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าคนปากน้ำเขามากินอะไรกัน
ไม่ไม่กูไม่สงสัย และที่สำคัญนั่นเป็นบทกูด้วย แล้วก็มึงอะแย่งกูไปไอ้เหี้ย เฮ้ยไอทีม บกมือหน่อย
ไม่ให้ลงอ่ะฟ้องอ่ะ
เอาดิ เอาดิ
ฟ้องพ่อมึงอ่ะ
เฮ้ย นี่มึงถ่ายรูปปะ มึงถ่ายรูปปะ ไอ้เหี้ยเหมือนกล้องค้างอะสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ มากินต้มเลือดหมูกันนะครับ คือจะบอกว่ามันจะเป็นการกินในละแวกปากน้ำว่าแบบตอนดึกๆอะควรกินอะไรที่นี่ดี ใช่ปะมันเปิดถึงดึกปะวะ ผมจะทำน้ำจิ้มให้ดูนะ น้ำตาลช้อนหนึ่งสูตรกูคือ พริกกับน้ำตาลในปริมาณที่เท่ากัน
กูมีวิธีทำน้ำจิ้มที่ง่ายที่สุด
แหละ
นี่นะครับ นี่ก็เป็นการทำน้ำจิ้มที่ง่ายที่สุดสำหรับผมนะครับ
ไม่เห็น
ขอบคุณครับ
คือของกูเหี้ยดูน้ำจิ้มดีโคตรน่ากินอะ มันไม่โฟกัสอะ เฮ้ยโฟกัสแล้วโฟกัสมือมึงอะเต็มๆเลย
อ่า
กูต้องทำยัง เย่ เอ เอ ไอ้เหี้ยคือเราเป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้หรอกวะ อืมของกูของกู เผลอไม่ได้นะไอ้เวน เผลอไม่ได้นะ มึงรู้ป่าวว่านี่เรียกว่าเซียมจี
ไม่รู้ แต่ว่า
มันคืออะไรมันคืออะไรกูไม่รู้ไงกูเลยถามมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไปไปร้านต่อไปดีกว่า อุ้ยกูลืมกดอัดหยอก อันนี้อัดอยู่ใช่ปะ
อันอยู่
คือกูจะบอกว่าตอนแรกเราจะมากินโกโก้อาม่าแต่เขารับแต่เงินสดและตังเราไม่มีตังเรามีไม่พอเรามีอยู่สี่สิบเขาขายหกสิบเพราะฉะนั้น
อืม
ไป ไปกินร้านอื่นกันดีกว่า
เอา ไม่ได้ไปกดตังค์เหรอ
เฮียกูขี้เกียจไปกดตังค์อ่ะ ดูร้านดิ ดูคนดิ
ไหนอาม่า
อาม่า
อาม่าไม่อยู่
อาม่า เอ้ยเดี๋ยวมึงขยับปากเราเป็นเสียงกูเลย สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมากินเบอร์เกอร์กันครับ ผม ไม่รู้จะพูดอะไร ดีเลยปะ
ดีเลย
<laughs> ตอนนี้ก็มากินเบอร์เกอร์กันนะครับเราก็สั่งเบอร์เกอร์เนื้อไปอันหนึ่งเดี๋ยวรอดูนะครับ ยาฮู อืมนี่อะไร นี่เบอร์เกอร์ และนี่กี่โมงสามทุ่ม คือไปกินตั้งแต่สองทุ่ม แล้วก็สั่งเบอร์เกอร์ตั้งแต่สองทุ่ม แต่ลืมกิน เพราะฉะนั้นมากินกันเลยครับ ที่ผมสั่งมาเป็นเบอร์เกอร์เนื้อ แล้วก็เพิ่มกับเบคอนด้วยนะครับ หนึ่งสอง อืม อืม ดูข้างในดิ แบบว่าแบบมันจุยซี่ไปหมดเลยอะกินแบบคำเดียวพร้อมกันทั้งหมดอะอร่อยมาก อืม เห็นสีชมพูว่าตรงเนี้ย มันเป็นเบคอนทุกคน เราให้มาเยอะมาก เฮ้ยอร่อยเนี่ย ราคาดีด้วยทุกคน ทำไมกูทำอะไรไม่น่ากินเลยสักอย่าง รายการกูไม่น่ารอดแล้วแหละ อืม บ๊ายบายครับ